สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ทางทีมงานของเรานะครับ โคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์ แล้วก็สันติการช่างนะครับ ได้มาทำการจัดส่งโรตารี่นะครับ รุ่น FTR หนึ่งหกสี่แปด เอ็กซ์ นะครับ ที่ตำบลโคกสะอาดอำเภอหนองบัวระเวง จังหวัดชัยภูมินะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปแนะนำ อุปกรณ์แล้วก็วิธีการใช้ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับ นี้เราจะพามาดูฝากระโปรงหลังนะครับ สวยมากเลยนะครับ เราสามารถเลือกปรับได้เลยนะครับ ว่าจะปรับขนาดไหน แล้วก็อันนี้จะเป็นฝั่งห้องโซ่นะครับ ห้องโซ่เป็นระบบโซ่อัตโนมัตินะครับ ตั้งโซ่อัตโนมัติ แล้วก็ จุกเกลียวนะครับ เป็นจุกเกลียวสองฝั่งเลยนะครับ กับ ตัว ระบบเฟืองกลางนะครับ น้ำมันนะครับทาง ทางบริษัทเราเติมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมใช้งาน แต่ถ้าลูกค้าเวลาใช้งานนะครับ ให้เติมให้ ล้นจุกนี้นะครับ ล้นประมาณจุกนี้ อันนี้จะเป็นจุกด้านข้าง แล้วก็เวลาถ่ายน้ำมัน เราจะถ่ายจากจุกข้างล่างตรงนี้นะครับ ต่อไปจะเป็น นี่นะครับ ใบโรตารี่นะครับ หนาพิเศษเจ็ดมิล นี่ครับ ถ้าดูใกล้ๆ เราจะเห็นความหนามันได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อไปขาสกี ขาสกีมันสามารถปรับได้ ถ้าเวลาใช้งาน เราก็ปรับสองรูล่างนี้ขึ้นมาตรงนี้นะครับ แต่อันนี้ทางลูกค้าบอกเราว่ายังไม่ต้องปรับก็ได้ครับ แล้วก็ อันนี้ขาสกีกันแรงกระแทกด้วยนะครับ นะครับ แล้วก็จุก จุกนี้เราเป็นจุก ทางร้านเราทำมาให้นะครับ เป็นจุกอัจฉริยะครับ เพื่อความสะดวกแก่ลูกค้านะครับ อันนี้เราก็เติมน้ำมันเกียร์มาเรียบร้อยแล้วครับ เบอร์ร้อยสี่สิบนะครับ พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ส่งถึงมือลูกค้าอย่างปลอดภัย แล้วก็ เรามีการรับประกัน จากทางบริษัทนะครับหนึ่งปี มีใบ template รับประกันของแท้แน่นอนนะครับ แล้วก็ Service Center นะครับ ฝ่ายเทคนิคกับฝ่ายสินค้า หากทาง ลูกค้า มีอุปกรณ์ตรงไหนเสียหายนะครับ ในโรตารี่ตัวนี้สามารถโทรไปสอบถาม รายละเอียดจากทาง ฝ่ายเทคนิคแล้วก็ฝ่ายอะไหล่ได้เลยนะครับ
ค่ะโรตารี่ตัวนี้นะคะ FTR หนึ่งหกสี่แปด เอ็กซ์ รุ่น Gen สาม นะคะ ราคา ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ ลูกค้าท่านใดที่เงินไม่ถึงเงินไม่พอนะคะ สามารถที่จะซื้อสินค้าทางร้านของเราจัดสินเชื่อผ่านสินเชื่อศักดิ์สยามลิสซิ่งทุกสาขาทั่วประเทศได้นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่เราได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า ห้า และ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หก ค่ะ
แล้วก็ต่อไปผมจะขอสัมภาษณ์คุณพ่อนะครับว่า ได้เบอร์ของเรามาจากช่องทางไหนทำไมถึงกล้าโทรสั่งและเรามีความมั่นใจยังไงบ้างครับ
เอาเปิดเบิ่งในโทรศัพท์ บัดนี้ก็ได้อยาก
ดูผ่านช่องทาง YouTube หรือทางไหนฮะ
เออ YouTube ละ
อ๋อผ่าน
ครับ
YouTube
บัดนี้เห็นเห็นบ่บ่เคยเห็นผู้ใดใช้รุ่นนี้
อ๋อ
ก็เลยว่าอยากลองใช้เบิ่ง
อืม
อืมว่าเป็นจั่งใดซั้นเดะอืมเพราะว่าเลาะๆนี่เขาก็ใช้อันอื่น
รุ่นนี้ว่า
แม่น
อยู่
รุ่นนี้บ่เคยเห็นมีผู้ใดใช้เลยอยากอยาก
ตัวแรกในเขตนี้
อยากลองเบิ่งแม่น
โอ้
อืม
ดีเลยครับ
อืม
คันใจดีก็ฝากแนะนำ
ครับ
ฝากแนะนำให้เพื่อนบ้าน
ครับ
ครับผม
อืม
ก็ขอขอบคุณคุณพ่อนะครับ แล้วก็คุณพี่นะครับ ที่มั่นใจกับทางเรา
ครับ
ให้มานำบริการส่งถึงที่ขนาดนี้ บริการส่งไวสั่งโทรสั่งวันไหนนะครับ
ครับ วันที่ยี่สิบสอง
วันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่มาแล้ว
อืม
อืม ขอบคุณนะครับ